รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ ยู เอส บี เอส ดี card เอส ดี card นะครับ Line in นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบ ใช้ไฟ ดี ซี ได้นะครับ ดี ซี เก้า โวลต์นะฮะ มีหูหิ้วพับได้นะครับ เป็นยี่ห้อ Toshiba นะครับ โมเดล TY-RHR1 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบทั้งวิทยุ วิทยุถึงคลื่น หนึ่งร้อยแปด ด้วยนะครับ หูฟังเสียงออกปกติเป็นระบบสเตอริโอนะครับ ใส่ถ่านได้ด้านหลังจะมีช่องเสียบสัญญาณ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เพิ่มเติมมานะฮะ แต่ว่ามีเสาวิทยุอยู่แล้วนะครับ ใช้ถ่านเบอร์ สอง เอ หก ก้อน ทดสอบไว้เรียบร้อยนะฮะ หลังถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ เครื่องจะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองงดดราม่านะครับ เริ่มต้นนะ เอ่อ ตัวนี้ลืมบอกไปว่ามีหม้อแปลงแถมนะครับ หม้อแปลงลูกนี้แถมให้นะครับ ซื้อไปพร้อมใช้เลย หรือว่าจะใช้ถ่านก็ได้เวลาพกพาไปข้างนอกนะฮะ หรือว่าจะใช้ไฟก็ได้ เสียบไฟปุ๊บ มีระบบนาฬิกาด้วยนะครับ ตั้งปลุกตั้งสลีปได้นะฮะ ตัวนี้มีช่องไมค์นะครับ เริ่มต้นเสียบหม้อแปลงที่แถมให้ หรือว่าใส่ถ่านเบอร์ สอง เอ นะครับ สอง เอ หก ก้อนนะครับ กดปุ่ม power ปุ่มนี้นะครับ สถานะไฟติดนะ อันนี้เปิดปิดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนคลื่นก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ จูนคลื่นก็คือ next reverse เนี่ยแล้วก็มีไฟบอกด้วยว่าคลื่นมันชัดแค่ไหนนะครับ
สำหรับในวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับ
จรค่ะ
เนี่ยฮะ มีตัว
อืม
signal signal คลื่น
ใช่ค่ะ
พื้นที่ด้านอื่น
นะครับ สถานะไฟติดครบเลยลำโพงในตัวเป็นระบบสเตอริโอนะฮะ
ค่ะก็ ดูทางที่จุดอื่นๆเลยนะคะพี่ต้น
ๆค่ะ
ก็จะเป็นทางด้านถนนกาญจนาภิเษกด้านขาเข้าที่จะวิ่งมุ่งหน้ามาทางต่างระดับฉิมพลีแล้วก็วนไปลงทางด้านถนนบรมด้านฝั่งขาออกวันนี้ก็
ตัวนี้จะเป็น volume อันนี้เปิดปิดแสง นะครับปุ่มแรกเปิดปิดแสงนะครับ ตัวนี้จะตั้งปิดได้หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับ
ค่อนข้างจะหนาแน่นทั้งสองด้านเลยค่ะ ด้าน
อืม
ตั้งปิดเครื่องนะครับ
ฝั่งขาเข้าท้ายแถวก็สะสมอยู่ที่บริเวณตรงข้ามโรงพยาบาลบางใหญ่ค่ะ
อันนี้ตั้งเวลานะฮะสามารถเป็นนาฬิกาได้นะครับ
แล้วก็ฝั่งกลับกันด้านขาออกท้ายก็สะสมใกล้เคียงกับต่างระดับบางแคเลย
ตัวนี้นะฮะ ตั้งเวลาตั้งวันที่อะไรทุกอย่างได้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีปัญหาวนเข้าต่างระดับฉิมพลีแล้วก็ออกไปทางบรมได้ช้าปริมาณรถมากอย่างเดียวค่ะพี่ต้น
สำหรับคนที่จะศึกษารายละเอียดให้ใช้ Google Translate แปลเอานะฮะ นี่ฮะ
อืมรถมากแต่ก็ไปได้ช้านะคะ
ส่วนมากก็ตั้งเวลาตั้งวันที่ตั้งเดือนปีปกติ
ใช่ใช่
โอ้วันนี้ต้องบอกว่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะจุดนี้
นะครับ ส่วนตัวนี้จะเมมคลื่นนะครับ
น้องมิ้นขาเผอิญพี่เห็นว่า
อย่างเมมเลขห้า
เอ่อมีรถแท็กซี่คันหนึ่งนะคะชมพูคาดเขียว
ก็จะขึ้นพีห้าค้างไว้สักกระพริบเนี่ยฮะ
ที่เขาบอกว่าเร่งเครื่องไม่ขึ้นค่ะจอด
นะครับ แล้วเราก็มากดหาที่เราเมม เนี่ยเมมไว้ที่ห้าก็จะอยู่ที่ห้าประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคลื่นของญี่ปุ่น แต่ว่ารับได้ถึงทุกคลื่นของบ้านเรานะนะครับ ไว้ที่เมมไว้เมื่อกี้ไหนนะ กดที่ตัวเลขนะ
อาจจะได้จัดขึ้นในวันที่
ที่เราเมมไว้เนี่ยอย่างเมมไว้ที่ห้าก็กดเลขห้านะครับ
ยี่สิบ
ที่มีรถแท็กซี่จอดเสียก็
หาคลื่นก็ตัวนี้ เวลาเจอคลื่นมันจะ detect เองนะครับ
จะมีพระบรมรูปนะครับ
กด next reverse ตรงนี้นะฮะ
เลือกนักกีฬาจักรยานชายและหญิงในประเภทถนน
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองหาไปเรื่อยๆให้ดูนะครับ
ได้โควตาสามที่นั่ง
นะครับที่จะเดินทาง
ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ ย้ำนะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
โกเมศสุขประเสริฐ
ของ
เดี๋ยวผมจะลองจูนคลื่นย้อนหลังดู เนี่ยฮะ ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ ดูหน้าปัดได้นะครับ เนี่ยฮะ หนึ่งร้อยแปด นะครับ รับคลื่นดีมากนะครับตัวนี้นะฮะ
ต่อที่ สอง รถยนต์ Honda เอส ยู วี
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราแบบชัดเจนเลย
คือมีสองคน
ค่ะ
นะครับ
ปกติคุณแม่อยู่กับน้องพลอยไหมครับ
และเสียงดีด้วยนะครับ
อ่า ไม่ได้อยู่กับน้องพลอย น้องพลอยอยู่กับคุณตาคุณยายค่ะ
สามารถก็ อัดเสียงนะ record เสียงจากวิทยุหรือว่าจากไมค์หรืออุปกรณ์ภายนอกมาลงยู
หนูก็อยู่อีกบ้านหนึ่งก็บ้านก็อยู่ในในเมืองอะค่ะ
เอสบี หรือว่าเอส ดี card ได้
อยากรู้ว่าก่อนหน้านี้น้องพลอยเป็นเป็นเด็กยังไงฮะนิสัยยังไงบ้าง
เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ เสียบที่ยูเอสบี
เป็นเด็ก
อย่างเงี้ยนะฮะแล้วกด
ดีเป็นเด็กร่าเริงค่ะ
มันจะมีปุ่มแดงๆตรงนี้ก็คือให้ record กดค้างไว้เนี่ยฮะ
ก็ไม่มี ที่เหตุอะไรเลยที่
มันก็จะเริ่มมาแล้วนะครับ
ที่ เจอเขาทุกครั้ง
มันจะขึ้นคำว่า record
ก็เห็นปกติอะค่ะ
ที่หน้าจอนะครับ
น้องพลอยเคยปรึกษาไหมครับว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรือว่าเวลามีเรื่องหนักใจเล่าให้เราฟังไหม
เอฟเอ็มมา ยูเอสบี เนี่ยมันจะบอกเลยนะครับ
ก็ก็เขาก็คุยทุกเรื่องก็คุยแบบภาษาแม่ลูกอะค่ะ
Signal ว่าชัดไม่ชัด
ค่ะ
คือไม่มีทีท่าว่าจะเกิดอะไรแบบ
ได้เท่าไหร่เนี่ยบอกสถานะบอก
ค่ะ
นี้ขึ้นเลย
นะครับ
ค่ะ
จะปิดหน้าจอก็ได้นะครับ ปิดปิดแสงหน้าจอแต่เวลาอัด record เนี่ยเสียงทุกอย่างมันจะโดนล็อกไว้หมดนะครับ
คือตอนนี้ พยายามจะไม่ถามแล้วว่าคุณแม่เป็นยังไงเพราะว่าดูจากสายตาคุณแม่คือมันเกิดเรื่องหนักๆมาแล้วก็เพิ่งจะฌาปนกิจน้องไป
เวลาหยุดจะหยุด record ให้กด stop นะครับ
แต่ว่าอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้ที่จะเกิดเหตุ
มันก็จะหยุดนะครับแล้วเราก็มาลองฟังดูเนี่ยโหมด ยู เอส บี โหมดเรื่องโหมด ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มาลองฟังกด play นะฮะ
ษาไหมครับว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรือว่าเวลามีเรื่องหนักใจเล่าให้เราฟังไหม
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้จาก วิทยุนะฮะ
ก็ก็เขาก็คุยทุกเรื่องก็คุยแบบภาษาแม่ลูกอะค่ะ
มันจะลงมาที่ ยู เอสบีเรียบร้อยนะ มันจะขึ้นคำว่า เอ็มพีสาม ตัวนี้อยู่ที่โหมด ยูเอสบีนะครับ
ค่ะ
คือไม่มีทีท่าว่าจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเลย
ค่ะค่ะ
ฟังก์ชันทุกอย่างจะกดตรงนี้มี power เอฟเอ็มเอ
คือตอนนี้
เอ็ม เอส ดี card ยูเอสบี
พยายามจะไม่ถามแล้วว่าคุณแม่เป็นยังไงเพราะว่าดูจากสายตาคุณแม่คือมันเกิดเรื่องหนักๆมาแล้วก็เพิ่งจะฌาปนกิจน้องไป
Line in ไมค์นะครับ หรือว่าจะอัดจากพวกอุปกรณ์ภายนอกนะ ลง ยู เอส บี เดี๋ยวผมจะต่อจากวิทยุเครื่องนี้เข้า Line in แล้วกดคำว่า Line นะครับ
ไปด้วยรับประทานไปด้วย ควรรับประทานอาหาร ซะก่อนแล้วค่อยมานั่งเสวนากัน
นี่ฮะอันนี้ต่อจากเครื่องนี้นะครับ
นะฮะแล้วก็ดื่ม
ราชดำริเพื่อประชาชน
แล้วก็กด Record ลง ยู เอส บี ก็หลักการเดียวกันก็กด Record ตรงนี้นะฮะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวผมจะทดสอบเล่น ยู เอส บี เล่นเล่น เอส ดี card ยู เอส บี นี่เล่นไปแล้วนะครับ เสียบ S เอส ดี card ใหญ่นะฮะเขาเรียกว่า เอช ซี เอส ซี นะฮะ เสียบปุ๊บเข้าไปนะครับ กดเล่นที่ คำว่า เอส ดี card นะครับ รองรับทุก อย่างนะครับ เพลงเนี้ยเป็น เอ็ม พี สาม อย่าลืมนะครับ มีหม้อแปลงแถมให้เรียบร้อย พร้อมใช้นะครับ เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะฮะ เสียงดีนะครับ เลือกเพลงก็ Next Revert อย่างเงี้ยปกติ นะครับ พวกนี้จะเป็นเลือกเพลง นะครับ แล้วก็พวกตั้งฟังก์ชันให้ reverse อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้จะเป็นบวกลบเสียง ตั้งให้ช้าเร็วนะฮะ ตั้งให้ช้านี่ก็ลบ ตั้งให้เร็วก็บวก อันนี้ตั้งให้เร็วก็บวก นะฮะ ได้หมดนะฮะ ฟังก์ชันล้นเหลือนะฮะ ตัวเล็กพกพาง่ายนะครับ มีหูหิ้ว พับเก็บได้นะครับ หูหิ้วนะครับ เครื่องจะมีรอยบ้างนะ นี่ไม่ได้ขัดออกให้นะครับ ตัวข้างล่างติดกันกระแทกไว้เรียบร้อยนะ เดิมๆเลย ปิดหน้าปัดก็ตรงนี้นะ ปิดแสงเวลากลางคืนนะฮะ ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กมากไม่ได้ใหญ่มากนะครับ พกพาสะดวกนะฮะ หยุดเล่นก็กด stop นะครับ แค่นั้นเอง ปิดเครื่องก็ตรงนี้ปุ๊บนะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ